แก้ปัญหาราคาหมูพุ่งพรวด พาณิชย์ห้ามส่งออกชั่วคราว 3 เดือน กระทรวงพาณิชย์แก้ปัญหาราคาหมูแพงกระฉูดโดยการห้ามส่งออกหมูชั่วคราว เป็นเวลา 3 เดือน ตั้งแต่วันที่ 6 มกราคม ถึงวันที่ 5 เมษายน หวังเพิ่มปริมาณหมูเป็นเข้าระบบประมาณ 1 ล้านตัว อย่างไรก็ตาม ที่ประชุมยังมีมติเพิ่มเติมว่าให้กรมปศุสัตว์ในฐานะหน่วยงานเจ้าของเรื่องโดยตรง ในการผลิตสุกรเข้าสู่ระบบเร่งดำเนินการส่งเสริมการเลี้ยงสุกรเพิ่ม เพื่อให้สุกรมีเพียงพอสำหรับการบริโภคในประเทศโดยเร็วที่สุด